100,000กูเริ่มสั่นคลอนแล้ววะ
ตัวนี้เปิดเยอะปะรอบนี้เยอะปะบิน
อะไรนะครับพี่
ตัวนี้บินเยอะปะ
500,000
แม่งแน่นทุกรอบ
500,000
เล่นกันเอาตาย
บอกว่า
ปากบอกเล่นสนุกแม่งแทงกันเอาตาย
แม่งแทงเอาตายของจริง
แต่ละวินเนี่ยโห
เรียบร้อย
เอ้ยดิ สวยเว้ยน้อง
เอ้ยมึงเปิดเพลงดูไว้แชมป์ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครร้องเป็นบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
สองทุ่ม สองทุ่มสองทุ่ม
หมายมันก็ตึง หมายมันก็ตึงเหี้ยมือสั่นเลยอ่ะไม่เล่น10 วันอ่ะ
ใช่35ไอโจมันบวก
ขอบคุณพี่แป้งขอบคุณพี่แป้งครับ97ดวงขอบคุณ
ครับกูรับไอ้นี่มาไงรับแทงมาหัวละ50,000
บวกให้แล้วพี่
ซัด
พี่หลงดีครับพี่หลงพี่เดิมพันกับ MD เหรอครับพี่หรือว่า
โจส่งเวลาโจไม่ต้องบวกดิโจส่งเวลาตอนนั้น
เขาจะเล่นมีด
ผมบวกให้แล้วพี่
ใครจะเล่นมีด
เฮียหมาทับเขาบอกว่ายังไม่เอาไม้
ไม่มีคนเล่นไม้เป็นแบบไม้ตึงๆไหม
ตอนนี้
เอาไม้มาขั้นก่อนได้ไหม
ไม่อยู่อะครับ
อ๋อไม่ก็ได้
โอเคครับ
คือมึงจะมาแทงเหรอไอ เก๋า
ไอเดี๋ยวเพื่อนมันอยากเล่นครับ
เพื่อนอยากเล่น
ไม้
ไม้ อ๋อไม้ไม้กับกินังไม้กับกินังมาเล่นเฮียนี่มาเอาอีกแล้วในทีนี้เอาไม่พอ
เพื่อนชื่ออะไรครับเนี่ย
นั่นแหละพวกไอ้ดาพวกไอ้สุดครับ
โอ้ยเฮีย
แต่ไม่เป็นไรพี่เล่นกับ MD ก็ได้
สุดยังอะเพื่อน
โทษสเกิร์ตเหรอ
มาก็ได้ครับรอบนี้ผมเล่นเองก็ได้ครับ
เอ้ยกาย
อะไรครับพี่เล่นอะไรครับพี่เรา
กายอยู่ไหนวะ
มี
ตามกูมาละ
ได้ครับพี่บินกับพี่บินได้ไหมครับ
นี่พี่หลงไอ้บิลลี่เลยไอ้บิลลี่ยาว
ตะวันมาแล้ว
ไอ้บินจะเล่นเปล่าครับไม่บินไอ้บินไม่เล่นพี่เรียกสกายมาเพราะ ใช่สกายใช่ปะที่เล่นเมื่อวาน เล่นกับบินก็ได้
ขอลองอ่ะตอนหน่อยวะเห็นว่าชนะแวนมา 3-0 อยากลองเอาตัวตึงหน่อย
ไอ้บิน
อันนี้เปิดโตไหมอันนี้เปิดโตไหม
เปิดไหมพี่เปิดไหมพี่พี่เพิ่ง
ไม่พี่จะเปิดหรือผมจะเปิดพี่
เนี่ยนู่นไปถามนู่นเลยมีคนแทงไหม
ทางไม้ทางไม้ครับทางไม้ทางไม้ทางไม้
ไอ้บินเอาหมูออกด้วยเดี๋ยวแทงแล้วติดเพื่อน
ทางไม้ครับ
เอาหมูออกก่อน
อะไรวะออกกระเท่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุก
ด้วยเฮีย
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
เล่นไม้
พี่ไหว
เล่นไม้สัตว์
เกาโค
ถ้ามึงสวยดีกว่ามิด
เฮ้ยเข็มก่อพี่ยังไม่ได้คืนนะของนั่นน่ะรอของคุณกับ
โอเคพี่
โอเค
พี่จบแล้วล่ะมีเท่าไหร่
เสียไม่ได้ด้วย
อันนี้ใครเจอใครวะเข็ม
ไอ้ทองเขาใช้ไอ้ทองซีอยู่ทอง
ไอ้ต๊อดกับบิลลี่
ไม่รู้เลยครับ อายหรือเปล่าครับป้าเอาไป
ไอ้บินถ้ามึงเดินมาถ้ามึงเดินมาแถว
ยอดได้700,000
แล้วจอมันกว้างอ่ะสะบัดเมาส์ดีๆนะเว้ยไปล็อก
ไม่ถามไปเฉยอยากรู้ไม่เห็นรถ
น่าจะป้าเขาเห็นป้าบอกเอาไปเมื่อกี้
พร้อม
โอเคครับพี่ผมฝากด้วย
อันนี้ใครเจอกับใครอะครับ
สนามเถื่อน พี่มีดี
บอกแล้วดามเถื่อน
ผมไปพบกันเดี๋ยวว่า
ตัวนี้เหรอน่าจะมีดเหมือนกันนะครับ
พี่บินสู้ๆครับพี่
ยังไม่หายดีเลยครั
บินกับใครครับ
ชอบหลงยืมแสนนึง
เอาอย่าง
เอาเลยไหม
มา
อะไรนะ
ไอ้ตอนนึงไอ้ลงที่ใครวะจะลงบิลลี่อ่ะ
ลงที่ฝั่งเสียไม่ได้ไง ไปลงฝั่งหนูหน่อยคุณน่ะน้องเขารับอยู่อะ
ผมว่าพี่บินโดน
ไอตอนมันตึงด้วยเฮียมีดอะ
ถึงเอาไอ้เกียร์กับไอ้แวนอยู่เลย
เอาไอ้กายลงด้วย
แวนแพ้สองยกเลยนะ เออ
เมื่อวาน
โดนทุกคนน่ะที่เมื่อวานเล่นกับมัน
ใครวะ
เฮ้ย สายบ้า
มีสายมู
พี่วิลลี่ไอ้วิลลี่
บ้าจัดดูดิบ้าจัด
ไม่
ขอสิทธิ์คนละครึ่งแต่ขอมีสิทธิ์คิดถึงได้ไหม
สายยัดอ่ะดูดิ
โคตรเสี่ยว
ดูดิ
เอาที่สิบรองน้องแหนม
ยัด ดูดิเฮ้ย
เจอสายบ้า
ไอ้หลงยืมเงินแสนเดียว
บ้าพลังสายบ้าพลัง
มึงไม่ใส่ก่อนเลยมึงใส่ก่อนเลยมึงเสียค่อยมาเอากู
เฮ้ยพี่เงียบดิไอ้ปอ
ขอก่อนหน่อยดิ
ไม่มีเกาะใครมีเกาะให้บิน
เรียกอะไร
เดี๋ยวพี่เอาให้
เรียกอะไรพี่
106 106
ขับไปเอาเกาะคนหนึ่งดิใครวะใครว่างบ้างอ่ะ กูว่าน่าจะยาวอ่ะดูละ
พี่เอากี่ตัวเดี๋ยวผมไปหยิบให้ เดี๋ยวผมพกมาสัก500ตัวแล้วกัน
หลักร้อยอ่ะหลักร้อยเอ้ยได้
กูปั๊มแล้วกูหันทาง
อันนี้ซอสและส้มพรมแดงปะ นี่อ่ะโคตรเท่เลยว่ะสเวียดดูไว้ มีตะวัน ดูอีกวินดูขอดูอีกวินขอดูอีกวิน ยะ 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 รีบไปรีบมาดีกว่า ไม่เอา เนี่ยอาแปะข้างในโคตรเท่เลยว่ะสีขาวอ่ะ เสียงมันแสบหูยังวะ ว่าไงว่าไง
ต่อยทำไมพี่ก๊อต
เดี๋ยวกูต่อยมึง
พี่มีเหล็กไหม ไม่ได้ซื้อนะพี่ขอเอาไปทำเกาะ
เออพี่ก๊อตมีเหล็กไหมซื้อ
เฮียเด็กเฮียเด็กของคนเด็กเฮีย
477พี่
ไปทำเกาะ
ขอหน่อยทำเกาะ
แท่ง
เอาพันแท่ง
เฮียพวกมึงนี่นะไอสัตว์กระเป๋าอะไรกัน
477ครับพี่
กระเป๋าอะไรนะ
477ขอบคุณครับ
สี่
เอ้าให้ไม่ได้อ่ะ
558 สี่
โอ้ตั้ง20ตัวเนี่ย โอ้
กูมาทำไมเนี่ยเฮียกลับมาเสียของอีก พวกเด็กเฮียนี่นะ เออหนูอยู่ในเครื่องปะวะไอ้เฮียรถไอ้คุณน่ะ <laughs> มาดูฟัง ไอ้เหี้ยหนูอยู่ในกระโปรงปะวะ ฝาโปรงมีหนูปะเนี่ย เสียงเหมือนใส่รองเท้านันยางมาเตะบอลที่ไอสนามบาเก้อะพื้นบาเก้อะ
พักก่อนพี่กับลืม
สวย สวย
ดีมากของทีม
พี่หลงกระเป๋าอะไรพี่
เอาไว้ที่ก่อนเลยไว้ที่ก่อนเลย ไม่มีแฟนมาเชียร์ด้วยดูดิ
200ตัวเองว่ะ
นี่ที่เล่นดีนี่เพราะแฟนมาเชียร์ปะ
มีโอกาส
เฮ้ย
เฮ้ย
จะฟาดหัวด้วย
เวียงไปที
เมื่อกี้ได้ถึงหัวเคลียร์นะมีดอ่ะ
โดนไหลก่อน
เอาแล้วเริ่มเมา
ตามมีดเหรอ นี่ปาดขวา
ดูบินมันปั๊มเพนเนี่ยแต่มันตัวไม่ลงนะ
ใช่ตัวเด้งเลย
มือติดเขียวๆแต่ยืนอยู่อะ
โคตรเอาอ่ะ ดูดิเห็นปะ
เหี้ยจอมึงแต่งตัวเหมือนครูพละเลยวะ
มาดูเด็กๆซ้อมกีฬากันเนี่ย เด็กๆดีเด็กๆดี
อ๋อเหลืออะไรพี่เลิฟ
เหลืออยู่13ได้อยู่
โอเค
รีบเล่นเดี๋ยวคุยใหญ่มานะมึง
ขึ้นอยู่บ้าน
คุยใหญ่มาอดเล่นนะเว้ย
เออเดี๋ยวคุยใหญ่มาอดเล่นนะ
เอาของมาเล่นเองนะเอาของมาเล่นเองนะมีโต๊ะเขาเปิด
จ้ะ อย่าจ้ะ
โอ้ย
สเต็ปนี้สเต็ปคลาสสิกจัด
สเต็ปพี่นุกป่ะพี่นุก
สเต็ปคลาสสิกจัดอะ
โอ้จะได้
คิดถึงสมัยไม่มีบุญลมอะเอียยัดกันอย่างนั้นอะ วิ่งยัดกันอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนเมาเกินเพื่อนตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เมาจัด
เมาไปหน่อย
เมาจัด
งานล้างก่อนพี่เดี๋ยวมา
ตีตื้นตีตื้น 3-2 ป่ะ
ดูสี 3-2
ได้ค่ะ
แกลืมแกทางกันแล้ว
ต่อ sub กันหรือยังคนดูต่อ sub กันหรือยังอย่าลืมต่อ sub กันด้วยนะครับ supporter เดือน99 บาทนะจ๊ะ
ขอก่อนหน่อยขอก่อนหน่อย
นุกเกอร์เปิดรถหน่อยดิ
เฮ้ย
เอาโซลาโซ่ไปนุกเกอร์
106
นี่ถึงแล้วโซ่
มันชอบไปเล็งตัวทางด้านข้างเว้ยเฮีย แก้ไม่ได้เรื่องนี้กูไม่ได้หันเมาส์ตาม มา
กูก็ไม่ได้ล็อกนะ
ขึ้นไม่ได้
วิ่งเข้ามานะล็อกตัวนะ จะพูดว่าอะไรผมพูด โอ้
เฮ้ยวางโคตรนาน
ของน่าจะหมดไปดูทรงแล้ว เฮ้ยสองทีแล้ว ไปสามทีแล้ว ร้อย
เฮ้ย
เชี่ย สวนกลับว่ะช็อตสวนกลับว่ะ3-3
100,000กูเริ่มสั่นคลอนแล้ววะ
ตัวนี้เปิดเยอะปะรอบนี้เยอะปะบิน
อะไรนะครับพี่
ตัวนี้บินเยอะปะ
500,000
แม่งแน่นทุกรอบ
500,000
เล่นกันเอาตาย
บินเอาน้ำมัน
ปากบอกเล่นสนุกแม่งแทงกันเอาตาย
แม่งแทงเอาตายของจริง
เล่นเราวันละครึ่งล้าน
ไม่ได้ชักบินเลยดีกว่า
แม่งเล่นกันเป็นแสน
เออน้ำงอกเขาไม่ได้แล้ว
จบบ้าเหรอไอ้จง
พี่บินสู้ๆครับพี่บิน
อะไรต้า
กูต่อนาน20 กว่าคิว
อะไรอ่ะ
ต่อชั่วโมงกว่า
เว้ยบินมีเอาไหมอ่ะ
ไม่นับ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 อะไร
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮียสปิริตจ้า
สปิริตอะสปิริตอะ
สปิริตจัดอะ
ไอ้ของ
พี่บินสุดยอดเลยครับพี่
อะไรอะไร
พอด้วยวะ
ปุ่มนี้ออก
106เพื่อน
เมื่อกี้ทำอะไรวะไม่ได้มอง
ชุบเปิดผิด
แป๊บเดียวแป๊บเดียวมันเอาไป
โอ้ยดีออกช่องเลยเดี๋ยวชุบให้
ไอดีออกช่องเลยครับ
โอเคครับโอเค
ลงไปแล้วครับเล่นกับมัน
บ้ามาหาเดิมพันเมื่อไหร่พี่สกิดผมนะพี่
มีพวกสเกิร์ตอะมึงเล่นไหมล่ะ
ผมได้หมดอ่ะ
อะไรคะ
ไอ้พาดามันมาขอเล่น
ใช้อยู่นะคะ
สเกิร์ตเจอผมสกุสหมดอ่ะพี่แค่นั้นแหละ
เหี้ยโดนอยู่ว่ะ ไม้รออ่ะ
บอกว่าปีศาจ
เฮ้ยพาดาวัดจงอ่ะจงอยู่ปะ
ตัวบั๊กอะพี่
ซ้ายมือพี่
ตัวบั๊กเหรอ
ผมตัวบั๊ก
เออตัวบั๊กนี่แม่งเลยจง
เดี๋ยวพี่เปิด
เออดีว่ะ
แน่ ช็อตเบอร์อะ
หลงเพื่อนหลง กำลังหลงป่ะเดี๋ยวกูลงมึงล้านหนึ่งเดี๋ยวกูใส่ power shot
ไม่เอาไม่เอา
ผมว่าช็อตมันช้ากว่าเกาะนะพี่
หรอ
ใช่มัน
เออช็อตคือเกาะที่ training เขาช็อตอ่ะ
เออ
เฮ้ยวิ่งหนีจะตอด
นี่ค่ะพี่เหตุป้าบอกว่าจอดไว้หน้าบ้านแล้วรถหาย
ตกแมปเปล่า
นี่สกอร์เท่าไหร่เหรอวะ
ฟ้าเอาข้าวเผาด้วย
33พี่
ได้ครับได้
เฮ้ย
5-4-3
ตัวไอ้บินมันลำปะ
สไลด์ยังไปโดนแทงอีกอะเมื่อกี้
ยาวเออสไลด์เข้าไปโดน สี่
บินพี่ลงมึงไป100,000ด้วยน้องเอาหน่อย
อะไรนะ
เอาหน่อยน้องเลิฟเดี๋ยวพี่เอาน้ำมันมวยแปะให้มึงไหม
น้ำมันกัญชาดีกว่า
เต็มที่ครับพี่
ทำไมเพนหมดเยอะจังวะขอเพนละดิไอ้เหี้ยเวทเมื่อกี้เพนมี15เลย106
รอบหน้าพี่ว่ารถวินดีกว่ามันใครถึง5ก่อนพี่ว่ามัน
เอาเพนให้หน่อยแล้วไม่พี่ผมว่าไม่ผมว่าต้องฟิกเกาะด้วยว่าพี่
ไม่พี่ไปถามแล้วฝั่งนู้นเขาบอกว่าไม่ต้องฟิกก็ได้
4-3 4-3เพื่อน
เบส
แต่พี่ว่าเล่น3วินพอแล้ว
เออ
สามวินพอ
มา
เพนพอป่ะพี่
แป๊บนึงครับ
มึงเล่น5จนเปื่อยแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
มาครับมาครับพี่
แต่ละวินเนี่ยโห
เรียบร้อย
เอ้ยดิ สวยเว้ยน้องสวยเว้ย
เสียยักเสียยักเสียยัก
ลองชุบติดไอ้บินนะแคนใหม่ก็ได้ตอนนี้
แคนใหม่พี่
แสนหนึ่งเว้ยน้อง
ไอ้เหี้ยนี่ลุ้นจัด100,000
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้ว
หนึ่งแบบมีดใส่ก่อ
วินท้ายไป
วินท้ายครับตัดสิน
ของจีเอง
ทักษิณมาทำอะไรวะ
ไม่ใช่พี่
อันนั้นไม่ได้นะ
อะไรวะเปิดเพลงอะไรวะมีเพลงด้วยเหรอวะเวลาเล่น
เหรอไอตอนเหรอ
อาจจะมี
เมื่อกี้ได้เสียงเปิดเพลง
กบอะไรสักอย่าง
เพลงประจำตัว
เปิดเพลงเสียไม่ได้ปะ
เพลงบัวลอยเปล่า
บินเอาอยู่บินเอาอยู่น้ำอยู่
ไอ้มึงเปิดเพลงดูไว้แชมป์ดิ
เฮ้ย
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 ใครร้องเป็นบ้าง
เฮ้ยทีเดียว
เฮ้ย
ดีว่ะ เหี้ยพี่ตะวัน
ไม่กูแค่อยากลองเฉยๆมันเล่นลองไงพอได้เปรียบแล้วมันก็สไลด์แทงไม่ให้คิด
แต่ต้องถามก่อนว่ามึงมีไฟเท่าไหร่
เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
พี่โทนี่ธนาคารนะพี่ธนาคารนะ
คุยเลยพี่คุยพี่ทำไมคุยอย่างนี้นี่ของครับ
พี่โทนี่50,000 50,000ธนาคารนะ
เอาไงหมัด
งุนหงิดจัดเลนตอนเนี้ยหัวร้อน
เฮ้ยอย่าหัวเราะพี่ตอน
ตอนหัวร้อนไหม
เราเล่นกันใหม่ได้เราเล่นกันใหม่ได้น้อง
เล่นกันใหม่ได้
ครับพี่ขอบคุณครับน้องน้องจะแก้
เอาคันไหนคันประจำอ่ะ
อ๋อรถมันไปได้
เอ้า
ต่อยผู้หญิงไหมอ่ะป้า
สองหนึ่ง
ปล่อยหวานใจ
ฮะ
ใช่ครับหนึ่ง
ใครคิดใครจะใครนั่งใครแทงมาแล้วพิมพ์มาเข้าความมาหน่อยได้ไหมใครจ่ายแล้ว เห็นแล้วครับ2-1ครับ
เออใช่พี่
อะไรอะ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 
โอ้ขอยืมไปจากแคปนะพี่
แล้วมันบั๊กเหรอ
พี่ว่ารถมันเยอะเว้ยตรงเนี้ยมันเลยแบบว่าเป็นยาก
ขอบคุณครับ
คิดถึงว่า
มึงหายไปไหน
โทษนะ กูแทงเพื่อนกู200,000เลยแหละ ฮัลโหลตอนนี้รับ200,000ได้ไหมครับ